สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำเมนูกับข้าวอีกแล้วค่ะ เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ทำเมนูต้มยำไก่นะคะ เป็นต้มน้ำข้นเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็จะใส่พวงไข่ลงไปด้วยนะคะ พอดีเมื่อเช้าไปเดินตลาดนะคะ ได้พวงไข่มาก็นึกถึงเมนูนี้นะคะ ก็ใส่เครื่องต้มยำนะคะ วันนี้ใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ ชอบกลิ่นของพริกขี้หนูนะคะ เวลามาทำต้มยำอ่ะ มันจะมีกลิ่นที่หอมโดดเด่นนั่นเองนะคะ ตามด้วยคนอร์ต้มยำหนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ มะนาวแบบฟรีซเอาไว้นะคะ ทุกคน ตามด้วยไก่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไก่ตรงนี้จะเป็นไก่ส่วนสะโพกนะคะ นำมาสับเป็นชิ้นๆเนาะ ตามด้วยนะคะ พวงไข่ของเรานะคะ แล้วก็รอจนน้ำเดือดนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวแม่ก้อยก็จะมีปรุงเพิ่มนะคะ ทุกคนค่ะ ปรุงเพิ่มวันนี้ก็มีไม่กี่อย่างนะคะ มีน้ำตาล มีน้ำปลานะคะ แล้วก็จะมีตัวพริกเผานะคะ ทุกคน วันนี้อยากกินแบบใส่พริกเผานะคะ แล้วก็ใส่ตัวนมข้นด้วยนะคะ เนี่ย น่ากินมากๆเลยนะคะ ปกติแม่ก้อยจะต้มแบบเป็นต้มยำน้ำใสนะคะ แต่วันนี้คืออยากลองเปลี่ยนดูนะคะ เพราะว่าตัวน้ำข้นนะไม่ค่อยต้มนะคะ ทุกคน ตามด้วยเติมน้ำปลานะคะ ก็จะปรุงรสของเรานะคะ มันก็จะออกเค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆเนาะทุกคนเนาะ เป็นรสต้มยำที่เราชอบนั่นเองนะคะ นี่น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมีใส่พริกเผาลงไปนะคะ ที่จริงไม่ค่อยไม่ค่อยชอบใส่พริกเผานะคะ มันจะทำให้แบบ น้ำแกงสีมันเข้มนะคะ แบบเป็นมันนะเนาะทุกคน แต่ว่าวันนี้อยากลองกินนะคะ อยากกินแหละ ก็เลยใส่พริกเผาด้วย แล้วก็ใส่นมข้นลงไปด้วยนะคะ ตามด้วยผักนะคะ นี่ใส่ ตัวมะเขือเทศนะคะ เพิ่มสีสันให้กับตัวต้มยำของเราสักหน่อยนึงนะคะ เนี่ยที่จริงอ่ะช้อนเอาฟองส่วนที่เป็นแบบว่าน้ำแบบ ตัวน้ำอันเนี้ย ทิ้งไปด้วยนะ เพราะว่ามันแบบเป็นมันเยอะมากนะคะ แต่ว่าก็ออกทิ้งไปเป็นบางส่วนเนาะ มันเยอะเกินไปนะคะ นี่น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน กินคือหอมไปทั่วบ้านเลยนะคะ รสชาติได้ที่ถูกใจแล้วเราก็ใส่นมข้นลงไปนะคะ วันนี้แม่ก็จะปรุงประมาณนี้เนาะ ก็ลงเป็นคลิปวิดีโอยาวนะคะ ก็จะไม่ร่นคลิปเราทุกคนก็จะ พากไปตามคลิปที่ถ่ายทำมาแค่นั้นเองนะคะ ใช้เวลาต้มจริงๆก็ไม่นานนะคะ เพราะว่าไก่เราใช้เป็นไก่พันธุ์นะคะ เขาก็จะสุกง่ายเปื่อยง่ายนะคะ ไม่ต้องแบบต้มนานมากนะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูต้มยำน้ำข้นของเราบอกเลยอร่อยมากๆนะคะ ขาดรสไหนก็ปรุงไปตามที่เราชอบนะคะ ของแม่ก้อยก็จะมีออกหวานออกเค็มออกเปรี้ยวนะคะ ถือว่าครบรสนะคะทุกคนค่ะ แล้วยิ่งตัวนี้นะคะ ไข่เนี่ยบอกเลยอร่อยมากๆนะคะ ถือว่าเป็นเมนูที่แบบว่าถูกใจคนทานอีกแล้วนะคะ วันนี้เห็นไหมเออน้ำจะเป็นสีมันๆนะคะ ทุกคน แต่ก็ตักทิ้งไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ตัวพริกเผาเขาจะมีความมันนะเนาะ นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้อร่อยมากๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทำกินเองเนาะทุกคนเนาะ สะอาดปลอดภัยได้รสชาติในแบบที่เราชอบแน่นอนค่ะ